สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นำเหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญมาให้ชมกันนะครับ และมีราคาแพง แต่แพงกว่านั้นจะเป็นลักษณะไหน ชมกันครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง เหรียญรุ่นนี้พ.ศ. 2546นะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาแพงมากกว่าหน้าเหรียญ อยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ แล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขาย แต่เหรียญที่มีราคาแพงมากกว่านี้นะครับ จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ มีราคามากกว่าพ.ศ. 2546แน่นอนครับ ก่อนใช้ก็ควรดูนะครับ พลิกดูสักนิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ พลิกดูสักนิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ถ้ามีราคา ควรเก็บไว้นะครับ สำหรับผู้สะสม มือใหม่ทั้งมือเก่านะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ